ครับผมแล้วก็หนึ่งท่านสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับที่เข้ารอบนะครับได้แก่หมายเลขยังไงกับไ้นะนี่คุณเดินตรวจแถวเหรอคะเนี่ยไม่ผมกำลังงง ก็แต่ไม่มีขิงข้างหลังก็เลยอ๋อได้แก่หมายเลขสิบครับนางสาวเฟื่องฟ้าเพชรธานานครับค่ะหมายเลขสิบค่ะค่ะขอแสดงความยินดีนะคะกับสาวงามสิบสาวงามนะคะที่เข้ารอบสิบคนค่ะขอบคุณมากๆากนะครับสําหรับสาวงามอีกห้าท่านนะครับถือว่าท่านไดร่วมกิจกรรมดีๆกับเทศบาลตำบลสีสำโรงนะครับค่ะต่อเธอไม่ใช่ว่าไม่สวยนะคะเธอสวยกันทุกคนนะคะอย่า <น>ตัดสิน้ความอ้วนนะคุณมาได้รับตำแหน่งแน่ๆอนะจ๊ะเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ,ะสาวนามทุกท่านนะครับลงไปพักผ่อน